วันนี้จะมารีวิวการสั่งอูนิมากินที่บ้านนะคะ ร้านนี้เป็นร้านใหม่นะคะ เรายังไม่เคยชิมมาก่อน นี่ค่ะ ถ้าเราสั่งมากินเองที่บ้านข้อดีก็คือเราจะใส่อูนิเยอะแค่ไหนก็ได้นะคะ จุกๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาแบบห่วงเพราะว่าเราซื้อมาทั้งถาดแล้ว ก็สั่งเพิ่มเป็นอิกุระนะคะ มาด้วยแล้วก็คาเวียร์ค่ะ อันนี้เราก็จะโปะเป็นหอยเม่น อิกุระ แล้วก็คาเวียร์นะคะ แล้วก็กินเข้าไปเลยนะคะ รสชาตินะคือมัน creamy มากๆ แต่ว่าหวานไม่เท่าแบบ อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่เคยกิน เป็นพันธุ์เดียวกันแต่ว่ามันคนละกล่องสี อันนี้มันเป็นสีดำ อีกอันนึงมันจะเป็นสีเขียว สีเขียวอาจจะรู้สึกว่าหวานเจี๊ยบกว่า แต่ก็ความอร่อยก็คือ ได้อะ คือทุกคนเวลาเราซื้อมากินที่บ้านนะ มันจะแบบว่าเป็นอะไรที่ฟินมาก เพราะว่าเราสามารถกินคนเดียวได้เลยทั้งถาด แล้วดิฉันก็กินจุกๆไปเลย กินหมดได้ไงไม่รู้นะคะ เมื่อกี้คาเวียร์นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น หมึกหิ่งห้อย อันนี้สั่งมาเพิ่มนะคะ มันจะมีบางฤดูกาลเท่านั้น เราจะกินเปล่าๆก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะจิ้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าโชยุนะ มันก็โอเคนะคะ เพราะว่าตัวหมึกมันมีรสชาติอยู่แล้ว แล้วมันก็หอมมันมากๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน สำหรับร้านนี้นะคะ ก็ให้ผ่านเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ราคาก็น่ารักนะคะ ไม่ได้แพงมากเกินไป ค่าส่งก็มีส่วนลดด้วยค่ะ อร่อยค่ะ